ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีเช็คฟิตลูกากูขอแค่เสมอ ยูเวนตุสรอลุ้นดีบาล่าทำศึกแชมเปี้ยนลีก สิงห์บลูเชลซีแชมป์เก่ารายการนี้เกมนี้ขอแค่ไม่แพ้จะตีตัวรอบ สิบหก ทีม นัดนี้มีโอกาสได้โรเมลู ลูกากูคืนสนาม แต่ต้องเช็คฟิตก่อน ขณะที่ม้าลายยูเวนตุสลอยลำรอบต่อไปแล้ว งานนี้ลุ้นเปาโล ดีบาล่าหายเจ็บยืนตัวจริง ในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช วันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชลซีปะทะยูเวนตุส เวลา สามนาฬิกาถ่ายทอดสด บีอินสปอร์ต หนึ่ง สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์โธมัส ทูเคิ่ลเทรนเนอร์เชลซีพาทีมเบียดชนะมาโม่ หนึ่งต่อศูนย์ ในนัด สี่ ก่อนต้อนเลสเตอร์ สามต่อศูนย์ ในเกมลีกล่าสุด เป็นการคว้าชัยนัดที่ สาม ในรอบ ห้า เกม สภาพทีมเกมนี้ทูเคิลต้องลุ้นความฟิตของโรเมลู ลูกากูกองหน้าตัวเก่งที่อาการบาดเจ็บข้อเท้าดีขึ้นมากแล้ว ส่วนจอร์จินโญ่ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกอย่างรวดเร็วเพราะเป็นตะคริวก็ยังพร้อมช่วยทีมต่อไป แต่ในรายของมาเตโอ โควาซิชที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วยังชวดมาเดิม การจัดทัพอาจมีปรับให้พวกตัวสำรองบางรายอย่างเซซ่า อัลปริกตาและฮาคิมซิเยกได้สลับมาออกสตาร์ทบ้าง ทางฝั่งมาซิลิโน อัลเลกรีเทรนเนอร์ยูเวนตุสพาทีมถล่มเซนิตสี่ต่อสองในนัด สี่ ก่อนชนะลาซิโอ สองต่อศูนย์ ในเกมลีกล่าสุด เป็นการคว้าชัย สาม นัดติด ความพร้อมเกมนี้อัลเลกรีต้องลุ้นความฟิตของเปาโล ดิเบล่าที่ไม่สมบูรณ์จนพลาดเกมล่าสุด เช่นเดียวกับดานิโลที่เลี่ยงเพิ่มมาจากเกมดังกล่าว แต่ในรายของจอนโจ คิวลินี่ มัตเตียเดชิโอ อารอนแรมซี่ และเฟเดริโก แบร์นาเดสกี้ที่บาดเจ็บต่างชวดทั้งหมด ส่วนอเล็กซานโด โรดิโก เบนตันกู และเดยันคูลูเซฟสกี้ที่เป็นสำรองในเกมล่าสุด ก็น่าจะกลับมาออกสตาร์ทตามปกติ ขณะที่แกนหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด โบนุชชี อาเดียงลาเบล เฟเดริโก เคียซา และอัลวาโร โมราตา ยังพร้อมช่วยทีมเหมือนเดิม รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี สามสี่สองหนึ่ง เอดูอาร์เมนดี เซซ่า อัสปริกตา เตียโก ซินวา อันโตนิโอ รือดิเกอร์ ริสเจม เอ็นโกโล ก็องเต้ จอร์จินโย เบน ชิลเวลล์ เมสัน เมาท์ ฮาคิมซิเยก ไค ฮาแวร์ตซ์ ยูเวนตุส สี่สี่สอง ไวเชียก เชสนี ฮวน กวาดาโด เลโอนาร์โด โบนุชชี มัตไทเดลิก อเล็กซานโด เฟเดริโก เคียซา โรดิโก เบนตันกู มานูเอล โลคาเตลลี่ อาเดียง ราเบล อัลวาโร โมราตา เดยัน คูลูเซฟสกี้ คู่ตัดสินเซอร์ดาน โยวานวิชจากเซอร์เบีย แชมเปี้ยนลีก เชลซีต้องทำอย่างไรจึงจะผ่านเข้ารอบและจบแชมป์กลุ่ม ก่อนการแข่งขันบิ๊กแมตช์กับยูเวนตุสในคืนวันอังคารนี้ เราจะมาเรียบเรียงวิธีการที่เชลซีสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีก และสิ่งที่เราต้องทำเพื่อจบแชมป์กลุ่ม สิงห์บลูมีโอกาสตีตัวผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันแมตช์เดย์ที่ ห้า ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ยามเผชิญหน้ากับทีมดังจากอิตาลี เชลซีจะผ่านเข้ารอบในคืนวันอังคารนี้ได้อย่างไร หากเราไม่แพ้ให้กับยูเวนตุส เราจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในอันดับที่สอง เราสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หากเซนิตไม่สามารถเอาชนะมัลโม่ที่สวีเดนในคืนวันอังคารนี้ หากเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในวันพรุ่งนี้ และเซนิตคว้าชัยชนะได้ เรายังมีโอกาสผ่านเข้ารอบหากไม่แพ้ให้กับพวกเขา ในการแข่งขันที่รัสเซียในอีกสองสัปดาห์หลังจากนี้ เชลซีจะคว้าแชมป์กลุ่มได้อย่างไร ในการจบแชมป์กลุ่มตามทฤษฎีแล้วเราจะเจอกับการจับสลากที่ง่ายขึ้นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อย่างไรก็ตามสิ่งดังกล่าวไม่มีอะไรการันตี เพราะทีมอย่างเปแอสเช บาร์เซโลนาและอินเตอร์มิลาน เป็นอันดับสองของกลุ่มของพวกเขาในเวลานี้ ในการจะจบแชมป์กลุ่มเราต้องเอาชนะยูเวนตุสให้ได้ในคืนวันอังคารนี้ หากเราเอาชนะยูเวนตุสหนึ่งประตู หากเราคว้าชัยด้วยสกอร์ห่างหนึ่งลูก ตัวอย่างคือ หนึ่งต่อศูนย์ หรือ สองต่อหนึ่ง ทึกทักว่าทั้งสองทีมจบด้วยคะแนนเท่ากัน หลังผ่านการแข่งขันนัดสุดท้าย อันดับในกลุ่มจะถูกตัดสินจากประตูได้เสีย เหตุผลเป็นเพราะสถิติ head to head ในการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับยูเว่ คะแนนประตูได้เสีย ประตูที่ยิงได้จะเหมือนกัน หลังจากเราแพ้ให้พวกเขา หนึ่งต่อศูนย์ ที่ตูริน ประตูได้เสียของทั้งสองทีมจะอยู่ที่บวกหก ก่อนการแข่งขันแมตช์เดย์สุดท้าย ปัจจัยที่ถูกนำมาพิจารณาหลังจากนี้คือประตูที่ยิงได้ กฎประตูทีมเยือนไม่ถูกใช้อีกต่อไปในเกมฟุตบอลยุโรป หากเราเอาชนะยูเวนตุสได้มากกว่าหนึ่งประตู หากเราเอาชนะยูเวนตุสได้มากกว่าหนึ่งประตู ตัวอย่าง สองต่อศูนย์ หรือ สามต่อหนึ่ง เราก็จะแซงหน้าพวกเขากลายเป็นจ่าฝูง เพราะมีผลต่างประตูได้เสียที่เหนือกว่าในการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีม เราจำเป็นต้องมีผลการแข่งขันที่เทียบเท่าหรือดีกว่ายูเวนตุสในการเจอกับมัลโม่ในแมตช์เดย์หกสำหรับการออกไปเยือนเซนิต ชัยชนะที่รัสเซียจะการันตีการจบแชมป์กลุ่มให้กับเชลซีทันที ทูเคิลลั่นทำเต็มที่เพื่อแชมป์กลุ่ม การลงเล่นต่อหน้าโรมันอับบราโมวิช กับการที่เชลซีสามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกโดยการเสมอกับยูเวนตุส ซึ่งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่แค่เอื้อม หากพวกเราเอาชนะทีมจากอิตาลี โธมัส ทูเคิลพิจารณาถึงความสมดุลระหว่างเป้าหมายของทั้งสองอย่าง จากแนวทางการเล่นของทีม เฮดโค้ชของเรายังได้พูดถึงโอกาสในการพาทีมลงเล่นต่อหน้าโรมันอับบราโมวิชที่สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเจ้าของสโมสรของเราจะกลับมาที่สนามในวันอาทิตย์นี้สำหรับการเป็นเจ้าภาพในงานพิเศษ สี่สิบเก้า เฟรม ทูเคิลโดนสื่อมวลชนถามว่าทีมของเขามีความจำเป็นที่ต้องแสดงผลงานเป็นพิเศษ เมื่อมิสเตอร์อับบราโมวิชเข้าชมการแข่งขัน รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า นี้หรือไม่ เราจะเล่นเพื่อโชว์เขาหรือเปล่า ไม่หรอก ทูเคิลตอบ การโชว์ของเราคือการเล่นด้วยเบสิก และเราก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเจ้าของสโมสรจะอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ตาม เพราะถ้าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมรู้ว่าเขาจะติดตามผลการแข่งขันอย่างใกล้ชิด พวกเราทำการโชว์ในทุกวันอยู่แล้ว และด้วยคำว่าโชว์ ผมหมายความว่าการทำงานหนักเพื่อให้เขาพอใจ และทำให้เขารู้สึกสนุกสนาน รวมถึงแฟนบอลทุกคนในสนามด้วย วันพรุ่งนี้เป็นเกมสำคัญ เป็นเกมที่ยาก เราต้องการทุกคนในสนามอย่างเต็มที่ เราต้องทำให้ตัวเองอยู่ในระดับที่สูงที่สุด หากเขาเข้ามาดูเกม พวกเราจะมีความสุขมาก แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งที่พวกเราทำ ทูเคิลเผยต่อความรู้สึกที่เชลซีกับการมีมิสเตอร์อับบราโมวิชเป็นเจ้าของ สิ่งแรกและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเป็นแฟนบอลตัวยง บอสกล่าว เขารักเกมการแข่งขัน เขาหลงรักรายละเอียดต่างๆ และเขาต้องการรู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับมัน รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่คอบแฮมด้วย เราคอยแจ้งให้เขารับรู้เพราะความสนใจและความรักที่แท้จริง ซึ่งเขามีให้กับเกม เขาอยากจะดูฟุตบอลอย่างสนุก เขาต้องการให้ทีมสามารถแข่งขัน และเขาอยากเห็นทัศนคติที่เหมาะสมในสนาม ซึ่งนี่คือสิ่งที่พวกเราได้สร้างกันขึ้นมาที่นี่ พวกเราได้รับพรในการได้ดื่มด่ำช่วงเวลาของเรา ภายในสโมสรแห่งนี้ และเฝ้าพัฒนากันต่อไป กับโอกาสการผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกที่อยู่ในมือของเรา ทูเคิลพูดถึงแนวทางการลงเล่นในคืนนี้ เรื่องแรกเลยนะ เราจะทำในสิ่งที่พวกเราต้องทำยามลงเล่นฟุตบอล เราพยายามคว้าชัยชนะ สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนไป โอเค ช่วงท้ายเกมถ้าสกอร์เสมอกันอยู่ เราอาจจะไม่ปล่อยให้เอดูอาร์เมนดี้เติมเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษ ของคู่แข่งเวลาได้เต็มมุม เพราะเราจะไม่ขอเอาการผ่านเข้ารอบมาเสี่ยง และทุ่มเททุกอย่างในสถานการณ์แบบนี้ แต่จนกระทั่งถึงโมเมนต์นั้น เราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะ และสร้างโอกาสในการคว้าแชมป์กลุ่ม ด้วยเหตุผลนี้เราจึงต้องเอาชนะให้ได้ ลูกากูลุ้นลงสำรอง ค่า สิบเอ็ด ตัวจริงเชลซีเกมเปิดบ้านดวลยูเวนตุส สิงห์บลูเชลซีทีมแชมป์เก่ามีโปรแกรมสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอช คืนวันอังคารนี้ โดยจะเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ดวลกับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่จากอิตาลีที่การันตีเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย นัดนี้แค่ผลเสมอก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมของกุนซือโธมัส ทูเคิลผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องโชคดีสำหรับเชลซี เพราะนัดนี้ยูเวนตุสไม่ต้องเน้นอะไร แต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นทูเคิลต้องเน้นแบบสุดๆแน่นอน และนี่คือไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงสิงห์บลูในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่กุนซือชาวเยอรมันวัย สี่สิบแปด ปี น่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ อ้างอิงจากเดอะซัน ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้ ทูเคิลไม่มีทางดรอปนายทวารชาวเซเนกัลวัย ยี่สิบเก้า ปี ในเกมสำคัญแน่นอน แนวรับ อันเดรส คริสเตนเซน เตียโกซินวา อันโตนิโอ รือดิเกอร์ เป็นชุดแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุด โดยในรายของคริสเตนเซนน่าจะกลับมาเป็นตัวจริง หลังได้พักแข้งในเกมลีกนัดล่าสุดที่เชลซี บุกต้อนเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ เมื่อคืนวันเสาร์ เทปโวชโลบาเล่นแทน แดนกลาง ริสเจม เอ็นโกโล ก็องเต้ จอร์จินโย เบน ชิลเวลล์ แม้มีเซซ่า อัสปริเกตาเป็นตัวเลือก แต่วิงแบ็กฝั่งขวาชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องเป็นเจมส์ที่กำลังเล่นได้ท็อปฟอร์ม ส่วนฝั่งซ้ายน่าจะเป็นชิลเวลล์ที่คงได้รับโอกาสต่อไป ขณะที่จอร์จินโยจะจับคู่ตรงกลางกับกองเต้ ถึงแม้เจ็บเล็กๆน้อยๆจะเกมเมื่อวันเสาร์ก็ตาม สองตัวรุก คัลลัม ฮัสซันโอดอย ติโม แวร์เนอร์ ตรงนี้ทูเคิลมีออปชั่นเพียบ โดยแวร์เนอร์กลับมาฟิตเรียบร้อย และอาจจะถูกใช้งานเป็นตัวจริงทันที เช่นเดียวกับฮัสซันโอดอยที่ช่วงนี้เล่นได้ต่อเนื่อง กระนั้นในรายของเมสันเมาท์และฮาคิมเซียกต่างก็มีโอกาสสอดแทรกเช่นกัน หน้าเป้าคริสเตียนพูลิซิช โดยการที่ทั้งโรเมลู ลูกากูและไค ฮาแวร์ตซ์จำเป็นต้องเช็คความฟิต โดยเฉพาะในรายของลูกากูนั้นทูเคิลแย้มแล้วว่าเต็มที่คงได้ลงเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกม ดังนั้นเกมนี้พูลิซิชจึงมีโอกาสถูกจับไปยืนหน้าเป้า หลังลงสำรองและทำประตูได้ในเกมกับเลสเตอร์ โธมัส ทูเคิลให้สัมภาษณ์ รือดิเกอร์มุ่งมั่นกับเชลซีอย่างเต็มที่ ผลงานที่ยอดเยี่ยมของโทนี่ รือดิเกอร์ยังคงดำเนินต่อไปทั้งเกมรับและเกมรุกในการแข่งขันกับเลสเตอร์ โดยเขาทำประตูพร้อมช่วยทีมเก็บคลีนชีตมาได้ ขณะที่มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โธมัส ทูเคิลยังไม่รู้สึกกังวลกับผลกระทบที่สิ่งดังกล่าวอาจรบกวนจิตใจของนักเตะ มันเป็นผลงานที่แข็งแกร่งมากๆจากโทนี่ ทูเคิลกล่าวหลังเกมกับเลสเตอร์ มันไม่ได้ส่งผลกับคุณภาพของเขา และมันก็ไม่ได้ส่งผลกับพฤติกรรมของเขาอย่างแน่นอน เขามุ่งมั่นกับเชลซีอย่างเต็มที่ในตอนนี้ ผมมั่นใจมากว่าเขารู้สึกถึงความเชื่อมั่น และความรักจากสโมสรและแฟนบอล เขาเป็นคนที่ชอบการแข่งขัน และเขาก็อยู่ในที่ที่เหมาะสม เขาอยู่ในลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุด เขาอยู่กับสโมสรที่เขามีความสำคัญ ซึ่งนั่นเหมาะสมกับเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเราต้องอดทน และหวังว่าเราจะได้บทสรุปที่ดี บอสยังเผยได้ว่าความสัมพันธ์ที่เขามีกับลูดิเกอร์นั้นถือเป็นเรื่องที่ดี ตรงไปตรงมา และเชื่อใจกันและกัน โทนี่รู้หน้าที่ของเขาและยอมรับหน้าที่ของเขา พร้อมใช้ชีวิตไปกับมันอย่างเต็มที่ ทูเคิลเสริม พวกเราเรียกร้องหนักมาก และเขาก็ทำผลงานได้ตามนั้น ผมคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีช่วยผมมาเสมอ ในฐานะโค้ช และช่วยนักเตะทุกคนด้วย เราอยากจะมีสิ่งนี้และคงมันเอาไว้ ตอนนี้มันคือสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ ตอนนี้คือโทนี่และหน้าที่ของผมคือรักษามันต่อไป แปดสถิติเกมรับอันแข็งแกร่งของเชลซีในฤดูกาลนี้ เชลซียังคงรั้งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกหลังจากชัยชนะ สามต่อศูนย์ อย่างเหนือชั้นต่อเลสเตอร์ซิตี้ เป็นอีกหนึ่งคลีนชีตสำหรับทีมของโธมัส ทูเคิล และแน่นอนเซนเตอร์แบ็กทั้งสามคนยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี เพื่อลดภาระของผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้อย่างยอดเยี่ยม ลิเวอร์พูลสมควรได้รับคำชื่นชมสำหรับเกมรุกที่น่าตื่นเต้นของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ขณะที่แมนซิตี้ก็ยังคงเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่ทำให้เราตะลึงได้ไม่เว้นแต่ละวัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเกมรับที่น่าทึ่งของเชลซีต่างหากที่ทำให้พวกเขายังคงเป็นจ่าฝูง สถิติเกมรับของพวกเขาไม่เพียงแค่เกือบจะไร้ที่ติเท่านั้น แต่วิงแบ็กของพวกเขาเป็นส่วนสำคัญของระบบที่ทูเคิลนำมาใช้ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญในเกมรุกไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากองหน้าเลยด้วยซ้ำ นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยม แปด ประการที่อยู่เบื้องหลังการทำผลงานของพวกเขาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นี้ เชลซีเสียแค่ สี่ ประตูจาก สิบสอง เกมในพรีเมียร์ลีก โดยเก็บได้ แปด คลีนชีตและไม่เคยเสียมากกว่า หนึ่ง ประตู ใน สิบสอง นัดแรกของฤดูกาลนี้ทูเคิลเสียประตูมากกว่าทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า เพียงลูกเดียว โดยในตอนนั้นกุนซือชาวโปรตุเกสได้สร้างสถิติเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดต่อฤดูกาลอีกด้วย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประตูของเชลซีในฤดูกาลนี้มาจากกองหลัง กองหลังเชลซียิงได้ทั้งหมด สิบสาม ประตูในพรีเมียร์ลีก โดยเมื่อเปรียบเทียบกับกองหลังของลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และแมนยูไนเต็ด ที่ต่างก็ทำได้แค่ทีมละไม่เกิน สอง ประตูเท่านั้น นอกจากจะทำได้รวม สิบหก ประตูแล้วกองหลังเชลซียังแอสซิสต์ไปมากถึง สิบเอ็ด ประตูในทุกการแข่งขัน นั่นเท่ากับว่าพวกเขามีส่วนร่วมโดยตรงกับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประตูทั้งหมดของพวกเขาทำได้ในฤดูกาลนี้เลย ริชเจมส์ทำได้ สี่ ประตูและ สี่ แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก หรือเท่ากับ หนึ่ง ประตูในทุกๆ หกสิบแปด นาทีที่มาจากเขา เชลซีโดนยิงเข้ากรอบเพียง สองจุดแปดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น้อยกว่า เอดูอาร์เมนดี้และเกปาอาริซาบาร์กาผู้รักษาประตูของเชลซีสามารถเซฟลูกยิงได้ถึง เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดที่พวกเขาเผชิญหน้าในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งมากกว่าทีมอื่นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกันแล้วดาบิดเดแคร์ของแมนยูไนเต็ดเซฟได้เพียง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ